ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับฟังโซนหนังสือ สวัสดีท่านผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โซนหนังสือกับผม Kumpanat Pojitนะครับวันนี้ไปอ่านเจอบทความอีกหนึ่งบทความดีๆนะฮะจากทาง Blockdit นะฮะของสิ่งนักอ่านครับอีกหนึ่งหนังสือที่สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหา วิธีการหรือว่าการจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะเทคนิคต่างๆเนี่ยลองฟังเรื่องนี้กันดูนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ Blockdit สิ่งนักอ่านนะครับวันนี้เป็นหนังสือเรื่อง Tiny Habits นะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนิสัย ในการสร้างพฤติกรรมใหม่ให้ดีขึ้น Tiny Habits นี้นะครับเขียนโดย BJ Fogg นะครับท่านอาจารย์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งก็ได้เน้นเรื่องของหลักการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบมีระบบเนื่องจากตัวผู้เขียนเองเป็นผู้ก่อตั้ง Behavior Design Lab นะครับที่สแตนฟอร์ด เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอนด้านการออกแบบพฤติกรรมโดยเฉพาะเลย ในส่วนหลักการของคุณ BJ Fogg นี่นะครับก็มีเนื้อหาบางส่วนที่คล้ายคลึงแล้วก็เทคนิคการปรับเปลี่ยนนิสัย หลายๆท่านอาจจะได้อ่านหนังสือ Atomic Habits นะครับก็จะคล้ายๆกันอยู่บ้างแต่หลักการของหนังสือ Tiny Habits นี้ ก็จะ Habit นี้นะครับก็จะเน้นหลัก ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เป็นกระบวนการมากกว่าการเปลี่ยนแปลงจากภายในตัวเรา นั่นก็คืออาจจะพูดง่ายๆก็คือเหมือนการใช้หลักการที่มากกว่านั่นเอง สิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับก็คือคนเรามักจะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นทำได้ยากและเมื่อเราทำไม่สำเร็จเราก็มักจะโทษตัวเราเองว่าไม่ดีพอไม่มีแรงจูงใจมากพอบ้างละนะฮะหรือว่าไม่มีความสามารถแต่หนังสือเล่มนี้จะให้แนวคิดใหม่กับคนที่คิดแบบนี้นะฮะให้ลองมองแล้วก็เปลี่ยนแปลงซ้ำใหม่ การที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือไม่สำเร็จอาจจะเกิดจากวิธีการก็ได้นะครับที่เราใช้หากเรารู้วิธีการที่ถูกต้องแล้วเราอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราได้อย่างที่เราหวังไว้ลองมาติดตามเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้กันดูนะครับเรื่องราวเรื่องแรกเขาพูดถึงเรื่องของ Anatomy of Tiny Habits นะครับก็จะเป็นหลักการของการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการค่อยๆทำพฤติกรรมใหม่ ที่เราต้องการเพียงทีละเล็กทีละน้อยซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า Tiny Habits นั่นเองนะครับถามว่าทำไมทำพฤติกรรมทีละเล็กทีละน้อยนี้ถึงจะทำให้เราได้สำเร็จได้ก็เพราะว่ามันง่ายที่จะทำแล้วก็สามารถทำได้เลยทำได้เร็วแล้วก็ใช้เวลาน้อยมาก แล้วก็ไม่ได้พึ่งพาแรงจูงใจอะไรมากนักนะครับทางผู้เขียนเขาบอกไว้ว่าการที่เราจะพึ่งพาแต่แรงจูงใจ ที่จะทำพฤติกรรมใหม่ๆนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราทำไม่สำเร็จหรืออาจจะทำได้ไม่ยั่งยืนเพราะว่าแรงจูงใจคนเรานั้นไม่คงที่อย่างเช่นอาจจะวันแรกๆเราอาจจะมีแรงจูงใจสูงมากในการออกไปวิ่งแต่พอผ่านไปหลายๆเดือนนะฮะ งานเราเริ่มเยอะขึ้นหรือว่ามีอะไรที่ต้องทำมากมายขึ้น อาจจะนอนน้อยลงอากาศร้อนแบบนี้นะฮะก็อาจจะทำให้แรงจูงใจของเรานั้นลดลง ตามสภาวะแวดล้อม หรือตามสภาพจิตใจ ตามสภาพร่างกายใช่ไหมครับ ทางผู้เขียนได้อธิบายถึงลักษณะสำคัญของ Tiny Habits ไว้ ว่าจะประกอบไปด้วยหัวข้อหลักๆ หลายข้อ ตัวอย่างเช่นนะครับ Anchor Moment นะครับ หรือว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเป็นกิจวัตร จะเป็นพฤติกรรมที่เราจะเอาพฤติกรรมใหม่เราไปทำต่อจากพฤติกรรมเหล่านี้เป็นเหมือนหลักให้เรายึดนั่นเอง ถัดไปครับ New Tiny Behavior หรือว่าพฤติกรรมใหม่ที่เราอยากจะทำอีกข้อหนึ่งนะฮะ Instant Celebration หรือว่าการเฉลิมฉลอง หรือว่ายินดีกับตัวเราเองที่พฤติกรรมใหม่ หรือว่าทำพฤติกรรมใหม่ได้สำเร็จ มีตัวอย่างของการตั้งใจที่จะทำพฤติกรรมใหม่ๆนะครับ โดยใช้หลักการที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนั่นก็คืออย่างเช่น หากพฤติกรรมที่ต้องการอาจจะเช่น การใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำนะฮะ ตัวอย่างก็คือหลังจากที่แปรงฟันเสร็จ ซึ่งพฤติกรรมที่ทำอยู่ประจำก็คือการแปรงฟันใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ไหมขัดฟัน ขัดฟัน1ซี่ อันนี้ก็จะเป็นพฤติกรรมใหม่ที่เล็กมากๆนะฮะ คือการใช้ไหมขัดฟัน ขัดฟันแค่1ซี่เท่านั้น หลังจากนั้นเราจะยิ้มให้กับตัวเราเองในกระจกว่านี่เป็นการยินดีกับตัวเราเองที่เราได้ทำสำเร็จแล้วในขั้นต้นนั่นเองนะครับ ถัดไปหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของ Fox Behavior Model ครับ หลักการที่สำคัญของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือ Fox Behavior Model หรือว่าโมเดลของการเกิดพฤติกรรมที่ผู้เขียนเป็นคนคิดค้นขึ้นมานั่นเอง Behavior เท่ากับ motivation คูณ ability แล้วก็คูณ prompt นะครับ หรือว่า B เท่ากับ map MAP อธิบายได้ว่าพฤติกรรมเกิดจาก 3 สิ่งประกอบด้วยกัน นั่นก็คือแรงจูงใจหรือว่า motivation ความสามารถในการกระทำสิ่งนั้นๆ หรือว่า ability แล้วก็สิ่งกระตุ้นหรือว่าสิ่งเร้าที่ทำให้เกิดพฤติกรรมนั้นๆ หรือว่า prompt นะครับ สิ่งที่กระตุ้นเตือน อย่างเช่น notification หรือว่าสิ่งแจ้งเตือนต่างๆ หรือว่าการจดบันทึกต่างๆ นั่นเอง การที่พฤติกรรมใดๆนะครับที่เราอยากจะทำเกิดขึ้นได้นั้นต้องประกอบไปด้วยสิ่ง 3 สิ่งนี้ที่ได้บอกไปนะครับ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดขึ้นได้ยาก เหมือนที่เรากล่าวไว้ข้างต้นว่าหากเราพึ่งพาแรงจูงใจเพียงอย่างเดียว แต่เราขาดความสามารถที่จะทำหรือว่าขาดสิ่งเร้า หรือว่าสิ่งที่จะกระตุ้นเตือน ก็ไม่มากเพียงพอที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือว่าเกิดพฤติกรรมใหม่ได้นั่นเอง ในทางกลับกันนะครับ หากเรามีแรงจูงใจต่ำเราก็ต้องเพิ่มความสามารถ หรือทำให้พฤติกรรมนั้นๆทำได้ง่ายที่สุด พฤติกรรมนั้นถึงจะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎเป็นโมเดลของคุณ Fox หรือว่า Fox Behavior Model ที่เขาได้เขียนไว้ B เท่ากับ Map นะฮะ Behavior เท่ากับ Motivation คูณ Ability แล้วก็คูณ Prompt นั่นเองนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกัน นอกจากนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่หนังสือได้บอกไว้ก็คือ เขาบอกว่าหากเราตั้งใจทำพฤติกรรมอะไรแล้วมันไม่สำเร็จ ให้เราลองสำรวจปัจจัยเหล่านี้ก่อน ตามลำดับจากง่าย ไปหายากนะครับ อย่างแรกก็คือดูสิ่งที่กระตุ้นเตือนเราก่อนเลยว่ามันเพียงพอไหม ถ้าไม่พอก็ทำเพิ่มหรือว่าสร้างมันขึ้นมาเพิ่ม หากมากเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังทำไม่ได้หรือว่ายังทำไม่สำเร็จ ก็มาดูปัจจัยถัดไป คือเรามีความสามารถที่จะทำมันหรือเปล่า มันยากเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่น หากเราตั้งใจจะอ่านหนังสือ แต่หนังสือเก็บอยู่อีกห้องหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น มันก็รู้สึกยากที่จะต้องเดินไปหยิบหนังสือมาอ่าน เราก็ลองเปลี่ยนแปลงโดยการวางหนังสือไว้ที่ใกล้ๆกับตัวเรา หรือว่าใกล้ๆที่เราจะนั่งอ่านนะครับ เราก็จะอ่านได้เลยทันที อย่างนี้เป็นต้น มันจะทำให้เราทำได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะที่เขาหยิบยกมา สุดท้ายครับหากสิ่งกระตุ้นเตือนก็มีแล้ว รวมทั้งมันก็ง่ายมากๆ ที่จะทำแต่เรายังทำไม่ได้ อันนี้ก็คงต้องดูปัจจัยตัวสุดท้ายก็คือแรงจูงใจครับ ที่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมายากที่สุดแล้ว เพราะมันต้องเกิดจากภายในตัวเรา จิตใจของเราต้องเข้มแข็งทีเดียว คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าเราต้องสร้างแรงจูงใจเป็นอย่างแรก จึงมักจะทำไม่ค่อยสำเร็จนะครับ ถ้าถามว่าแรงจูงใจที่ว่าเนี่ยสร้างยากไหมแล้วสร้างได้จากอะไรบ้าง motivation หรือว่าแรงจูงใจนั้นนะครับ ทางผู้เขียนได้บอกไว้ว่าจะเกิดขึ้นได้จาก 3 สิ่งด้วยกัน นั่นก็คือเกิดจากตัวเราเองหรือว่า person นะครับ เกิดจากตัวเราก็คือเราต้องอยากทำสิ่งนั้น อยู่แล้ว อย่างเช่น อยากจะหุ่นดี อยากจะดูดี เลยอยากไปออกกำลังกาย อย่างนี้เป็นต้น หรือเกิดจากการกระทำที่ทำให้เราได้ประโยชน์ หรือการกระทำที่เป็นการลงโทษ action นั่นเองนะครับ อย่างเช่นการจ่ายภาษี หากเราไม่จ่ายเราก็จะโดนดำเนินคดีทางกฎหมายใช่ไหมครับ หรือว่าเราจึงรีบทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แล้วก็สุดท้ายครับอีกข้อหนึ่งก็คือเกิดจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราหรือว่า context ด้วย อย่างเช่น ไปร้านอาหารเพื่อสุขภาพกับเพื่อน เราก็จะเลี่ยงไม่ได้ที่จะทานอาหารเพื่อสุขภาพไปด้วยนะครับ หัวข้อถัดไปครับ behavior design ครับ มาถึงขั้นตอนของการออกแบบพฤติกรรมกันบ้างที่ผู้เขียนได้เขียนไว้นะฮะตามลำดับขั้นตอน ซึ่ง เราก็จะสามารถนำไปทำตามได้นะฮะ ข้อแรกเขาบอกว่าระบุความต้องการให้ชัดเจนเลยนะฮะว่าเราต้องการอะไร ข้อที่ 2 มองหาตัวเลือกของพฤติกรรม ข้อที่ 3 เลือกพฤติกรรมที่เหมาะสมกับตัวเรา ข้อที่ 4 เริ่มจากเรื่องเล็กๆ หรือว่าสิ่งเล็กๆนะครับ ข้อที่ 5 หาสิ่งกระตุ้นเตือนที่ดี ข้อที่ 6 ฉลองความสำเร็จให้กับตัวเองบ้างนะครับ และก็ข้อที่ 7 แก้ไขทำซ้ำ แล้วก็ขยายพฤติกรรมให้ใหญ่ขึ้น หัวข้อถัดไปครับ เรื่องนี้เลยนะฮะ Start Tiny นะครับ หลังจากที่เราได้พฤติกรรมที่เราอยากจะทำแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้หลักการ Tiny Habit ที่ได้อธิบายไว้ข้างต้นก็คือการหาพฤติกรรมหลักที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้ว เป็นตัวยึดเหนี่ยว แล้วก็เพิ่มพฤติกรรมใหม่ ไปหลังจากนั้นโดยเริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับ อย่างเช่นหลังจากเรามา ที่เตียงนอนของเราแล้วเนี่ยเราจะหยิบหนังสือมาอ่านหนึ่งหน้า แล้วก็ฉลองให้กับตัวเองครับ แรกๆก็อาจจะเริ่มทำแค่นี้พอแล้วนะ เราจะรู้สึกว่าง่ายมาก อ่านหนังสือแค่หนึ่งหน้าเองทำได้นะทำได้จริง แล้วก็เราอาจ จะอยากเพิ่มหรือว่าอาจจะอยากอ่านเพิ่มเป็น2หน้า3หน้า ซึ่งเกินกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไรใช่ไหมครับ แล้วเราจะทำอย่างไรดีนะฮะหากเรายังรู้สึกว่าเรายังเริ่มพฤติกรรมที่เราเลือกมาแล้วเนี่ยไม่ได้ ให้พิจารณาสิ่งที่เรียกว่า ability chain นะครับ หรือดังต่อไปนี้ก็คือ time money physical effort mental effort แล้วก็ routine นะครับ โดยให้เราตั้งคำถามกับตัวของเราว่าอะไรที่ทำให้พฤติกรรมนั้นทำได้ยากเหลือเกิน อย่างเช่น เรามีเวลาทำมันไหมนะฮะ เรามีเงินหรือว่าทรัพยากรที่ต้องใช้ทำสิ่งนั้นไหม เรามีกำลังหรือว่าแรงที่จะทำมันไหม เรามีแรงใจมากพอที่จะทำมันหรือเปล่า ต้องใช้ความพยายามมากไหม พฤติกรรมแบบนั้นเหมาะกับกิจวัตรประจำวันของเราที่ทำอยู่เป็นประจำไหมนะครับ ซึ่งหากเราต้องการให้พฤติกรรมนั้นมันทำได้ง่าย เราก็สามารถทำได้ด้วยการพัฒนาตนเองนะครับ นั่นก็คืออาจจะเพิ่มทักษะแล้วก็ฝึกฝน หาเครื่องมือที่ช่วยตัวเองได้ดีขึ้น ทำให้พฤติกรรมนั้นเล็กลงไปอีกนะครับ เขายกตัวอย่างนะฮะ อย่างเช่นหากเราต้องการวิดพื้นให้ได้ 20 ครั้งเนี่ย แล้วก็เราสำรวจตัวเองแล้วว่าอะไรที่ทำให้เราทำได้ยาก และคำตอบอาจจะเป็นเรื่องของแรงหรือว่าร่างกายของเรา หลังจากนั้นให้เรามาดูว่าเราจะพัฒนาตัวเราในข้อไหนได้บ้าง อย่างเช่น เราฝึกฝนทักษะได้ไหมนะฮะ อาจจะพอได้ แต่เราต้องมีแรงจูงใจมากพอสมควร ข้อต่อไปก็คือ แล้วเราจะหาตัวช่วยหรือว่าเครื่องมือได้ไหม อย่างเช่นดูคลิปเทคนิคการเริ่มต้นวิดพื้นนะฮะ ซึ่งมันจะทำให้ อาจจะช่วยทำให้เราทำได้ง่ายขึ้น ข้อสุดท้ายก็คือการทำให้มันเล็กลง คือเราวิดพื้นแค่1ครั้ง ซึ่งง่ายกว่า 20 ครั้งแน่ๆ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็น่าจะสามารถทำได้แน่นอน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนครั้งไป เมื่อร่างกายของเราเริ่มชินแล้ว มันก็จะทำได้สบายๆเลยกับ 20 ครั้งนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกฎดีๆนะฮะ เริ่มจากทำสิ่งเล็กๆ แล้วก็ทำเป็นประจำไปก่อนอย่างต่อเนื่อง หัวข้อถัดไปครับที่ทางผู้เขียนเขียนไว้เขียนถึงเรื่องของ untangling bad habits นะครับ นอกจากวิธีการสร้างพฤติกรรมใหม่ๆให้เป็นนิสัยแล้ว แน่นอนว่าหลายคนต้องการที่จะเลิกนิสัยแย่ๆหรือว่านิสัยไม่ดีด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ ซึ่งผู้เขียนเองก็ได้ให้หลักการในการเลิกพฤติกรรมแย่ๆไว้ โดยใช้หลักการเดียวกันกับการสร้างพฤติกรรมที่ดีนั่นเอง นั่นก็คือเริ่มจากเป้าหมายก่อน แล้วก็เขียนวิธีการเลิกพฤติกรรมนั้นๆนะครับ ให้มากที่สุด เขียนออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกสิ่งที่เรา ทำได้ง่ายที่สุด แล้วก็ทำได้แน่ๆก่อน เอามาเป็นการจับคู่กับกิจวัตรของเรา ทำที่ทำเป็นประจำอยู่แล้ว อย่างเช่น หลังจากเราไปที่เตียงนอนแล้ว เราจะปิดแจ้งเตือนโทรศัพท์มือถือเพื่อเตรียมเข้านอน ในขณะเดียวกันให้เราหลีกเลี่ยงพร้อมหรือว่าสิ่งที่จะมาเตือนให้เราทำพฤติกรรมที่ไม่ดีด้วยนะฮะนอกจากนี้เราจะต้องทำลาย ability chain ด้วย โดยทำให้เรานั้น อาจจะทำพฤติกรรมที่ไม่ดีแบบนั้นได้ยากขึ้นนะฮะใช้เวลาเยอะขึ้น หรือว่าต้องออกแรง ที่จะทำ ก็จะทำให้เราไม่อยากทำใช่ไหมฮะพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านั้นก็จะได้ไม่เกิด ก็จะได้ไม่ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือว่าแย่ๆเหล่านั้น นอกจากหลักการในการสร้างนิสัยแล้วก็เลิกนิสัยแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้ยังมี การช่วยให้คนอื่นสร้างนิสัยหรือว่าพฤติกรรมใหม่ๆได้อีกด้วยครับ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถใช้หลักการเดียวกันกับหลักการในการสร้างพฤติกรรมใหม่ๆด้วย ให้ตัวเราเองได้สามารถที่จะวางตัวของเราได้ทั้งสองแบบ แบบแรกก็คือฐานะคนที่สอนคนอื่น หรือว่าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง หรือเราจะวางตัวในแบบที่2ก็คือค่อยๆเนียนๆไปนะในการเปลี่ยนแปลงพวกเขาไปในแบบที่อาจจะไม่ได้บอกโดยตรงนะฮะซึ่งก็จะใช้วิธีไหนคงขึ้นอยู่กับบริบทของเราเองของกลุ่มคนของคนที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง หรือว่า อาจจะเป็นหากเป็นเด็กๆหรือว่าลูกเราหลานเราเนี่ยนะครับการสอนตรงๆอาจจะทำค่อนข้างยากบ้างใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่เราต้องระลึกถึงที่จะเปลี่ยนแปลงคนอื่นก็คือเราต้องช่วยในสิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แล้วก็ความคิดที่เราอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จและมีชีวิตที่ดีขึ้น ในช่วงท้ายนั้นนะฮะหนังสือเล่มนี้จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ก็คือกระบวนการในการสร้างพฤติกรรมนี่แหละนะครับที่ทางผู้เขียนได้อธิบายออกมาให้เราได้เห็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้น การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นไม่ใช่เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราทำเท่านั้นแต่มันโยงไปถึงการเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราให้กลายเป็นคนที่เราอยากจะเป็น แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้นคุณภาพชีวิตของเรานั้นก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะเลือกทำเลือกที่จะปฏิบัติแล้วก็เลือกใช้ชีวิตแบบเราหรือว่าอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนรวมไปถึงการเลือกที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นรอบข้างอย่างไรเช่นกัน อีกหนึ่งหนังสือที่ดีนะครับวันนี้ที่หยิบยกมาฝากท่านผู้ฟังกันท่านผู้ฟังที่สนใจไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับกับ Tiny Habits นะครับหนังสือเล่มนี้ที่จะมา เป็นข้อคิดดีๆให้กับเราใช้ในการอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้ดีขึ้นหรือว่าอยากจะเลิกพฤติกรรมที่ไม่ดีที่แย่ให้เลิกไป หรือว่าอยากจะช่วยให้คนอื่น ในการที่เขาอาจจะอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอยู่แล้วเข้าไปช่วยเขายังไงได้บ้าง ถ้าสนใจอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับ Blockdit สิ่งนักอ่านนะครับและก็ขอบคุณท่านผู้ฟังด้วยที่ติดตามรับฟังกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังโซนหนังสือครับ